ความร่วมมือกันระหว่างตำรวจทุกหน่วยเลยก็จะเป็นตำรวจไซเบอร์ตำรวจนครบาลป หนึ่งถึงเก้า ตำรวจบชก และภาคธนาคารทุกธนาคารนะครับภาคโทรศัพท์มือถือ หน่วยงานของกระทรวงดี ศูนย์ เอ โอ ซี กลต.และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับของอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้มาปฏิบัติงานร่วมกันณวอรูมนะหรือที่ทำการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในห้องข้างๆตรงนี้นะครับจากการปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ย ทำให้เราสามารถที่จะระงับ เส้นเงิน ที่คนร้ายไปทำการหลอกลวงผู้เสียหายนะครับให้โอนเข้าบัญชีม้า หรือบัญชีที่คนร้ายจัดเตรียมไว้นะมีทั้งบัญชีม้าที่เจ้าของบัญชีเนี่ย ขายบัญชีนะครับคือได้รับผลประโยชน์จากพวกคนร้ายหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในการเอาบัญชีไปให้เขาใช้ และ เริ่มมีบัญชีที่ผู้เสียหายเนี่ยถูกหลอก ให้ตกเป็นบัญชีม้าโดยไม่รู้ตัวนะครับในส่วนนี้นะครับทางธนาคารเนี่ยเมื่อเห็นเส้นเงิน ผิดปกตินะเข้าข่ายจะเป็นบัญชีม้าและเชื่อว่าเป็นบัญชีของผู้เสียหาย จะทำการระงับไว้ จากการปฏิบัติการกันอย่างเข้มข้นนะครับ ทำให้ มีการยกระดับการอายัดเงินของผู้เสียหายได้เพิ่มขึ้น จากเดิมนะครับผมย้อนหลังเท้าความไปเลยก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือก่อนที่จะมีพระราชกำหนดมาตรการป้องกันปราบปราม อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ทางตำรวจเราเนี่ยสามารถระงับเงิน จากการถูกหลอกลวงของผู้เสียหายเนี่ยนะครับได้เพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นหลักเลขตัวเดียวเท่านั้นเอง แต่หลังมีพรกเนี่ย การระงับยับยั้งเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หลังจากมีวอรูม นะครับภายใต้การ อำนวยการของท่านพลเอกทัชชัยนะครับตามนโยบายของท่านผบตร เราสามารถระงับเงินนะครับ ที่ถูกหลอกลวงของผู้เสียหายเนี่ยไม่ให้ถูกโอนออกไปนอกระบบนอกประเทศได้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในขณะนี้ และยังตามด้วยการจับกุม บัญชีม้า ม้ากดเงิน และขณะนี้เปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับไปเป็นม้ารูปแบบอื่นม้า แอสเซทอื่นที่จะนำเงินของผู้เสียหายออกนอกระบบนะครับก็สามารถติดตามจับกุมได้ เป็นผลสืบเนื่องจากปฏิบัติการ War Room ไอ เอ ซี นะครับโดยในวันนี้นะครับจากการปฏิบัติการ War Room ไอ เอ ซี เป็นผลการปฏิบัติการของตำรวจสนสี่นะครับท่านผู้กำกับนุนะครับและก็ของสนสองท่านผู้กำกับทองนะครับ สามารถที่จะ ติดตามจับกลุ่มคนร้าย และนำเงินคืนให้กับผู้เสียหายได้ในรายละเอียดของการ ที่คนร้ายใช้วิธีการหลอกลวงเหยื่อ และ การจับกุมจนนำมาสู่การคืนเงินในวันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาต ให้ทั้งสองท่านได้ ชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนทราบเอาย่อๆนะครับ เชิญคดีแรกก่อนนะครับ ของ พี่ทอมก่อน เชิญครับเอ้ยไม่ใช่โทษทีครับของพี่สทสี่ก่อน
เรียนท่านผู้ช่วยการครับและพี่น้องสื่อมวลชนครับ สำหรับ คดีแรกนี้นะครับ ตัวผู้เสียหายเนี่ยเขา รักสัตว์ครับ ยอมรับเลยว่าตัวเองเป็น ทาสแมว นะครับระหว่างอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ดู Facebook ก็ดูเพจปรากฏว่ามันมีเพจเกี่ยวกับ Animal Free ครับก็คือมีภาพสัตว์น่ารักน่ารักครับ ขึ้นมาผู้เสียหายเข้าไปติดตามเข้าติดตามเข้าไปเม้นบ้างอะไรบ้างทีนี้คนร้ายเนี่ยก็พบว่าผู้เสียหายนะมีความสนใจในส่วนนี้ก็เริ่มทัก Messenger เข้ามาครับคุยส่วนตัวนะครับจากคุยส่วนตัวก็คุยถึงเรื่องว่ามีภาพสัตว์อะไรที่น่ารักน่ารักเขาก็ส่งมาให้ผู้เสียหายบ้างผู้เสียหายก็ส่งมาให้ดูบ้างจากนั้นเขาก็เริ่มใช้วิธีการในการว่าภาพสัตว์พวกนี้นะครับมันมีมูลค่า นะครับก็มันซื้อขายได้ ก็ ส่งมาให้ผู้เสียหายจากนั้นก็มีการจากที่คุยกับ Messenger ก็เริ่มแลกไลน์นะครับคุยติดต่อกันทางไลน์ พอติดต่อกันทางไลน์ปุ๊บเนี่ยก็ มีการ แนะนำให้ ฟอร์มเดิมเลยครับหลอกลงทุนก็ผู้เสียหายก็ มีการลงทุนไปตามที่ ผู้ต้องหาเนี่ยมีตามที่คนร้ายเนี่ยต้องการนะครับปรากฏว่าในวันนั้นนะครับในวันที่สิบแปดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยก็คุยกันตั้งแต่สายๆจนถึงกว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอกนะครับก็ประมาณสักทุ่มกว่าๆครับโอนเงินไปทั้งหมดห้าครั้งครับยอดก็คือ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทเศษนะครับหลังจากนั้นผู้เสียหายรู้ตัวว่าถูกหลอกเนี่ยก็ รีบมาติดต่อ เข้าแจ้งความนะครับเข้าแจ้งความก็ โทรติดต่อ ไปทางศูนย์นะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็อายัดบัญชีได้นะครับปรากฏว่าอายัดบัญชีได้เงินก็ก็จำนวนแสนสี่นะครับต่อมาเจ้าที่ทางกองกับสองสทสี่เนี่ย ก็ได้เข้ามาดำเนินการในการ สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับก็ ออกหมายจับนะครับนายรัฐภูมิชาวบางแก้วนะครับอายุยี่สิบสี่ปีครับ ในข้อหาฉ้อโกงประชาชนครับโดยทุจริตครับ โดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นเท็จครับโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับต่อมาเนี่ยเจ้าที่ตำรวจกองกับสองน่ะก็ได้ติดตาม นายรัฐภูมิได้นะครับในแถวแขวงช่องนนทรีย์ครับเขตยานนาวากรุงเทพมหานคร พร้อมได้ทั้งได้ประสานในส่วนของ การ สละกรรมสิทธิ์ครับผู้เสียหายก็ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเปิดบัญชีนะครับโดยให้ แก๊งนำไปใช้ในการหลอก โอนเงินของเหยื่อครับก็ไม่โต้แย้งกรรมสิทธิ์ครับจน วันนี้ครับนำมาสู่การติดตาม ทวงเงินคืนผู้เสียหายได้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับผม
กราบเรียนท่านผู้บัญชาการครับ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับผมพัน ตำรวจเงินที่เสียหายในครั้งนี้คือเงินบำนาญทั้งหมดนะครับที่เสียหายไป เคสนี้นะครับ ผู้ต้องหาปลอมมา อ้างตัวเป็นไปรษณีย์นะครับโทรมาแจ้งผู้เสียหายว่ามีเอกสารสำคัญส่งมาจาก หน่วยงานราชการนะครับที่จะส่งให้ตัวผู้เสียหายเองนะครับเป็นเอกสารสำคัญเจ้าตัวต้องรับด้วยตัวเองนะครับไม่สามารถให้ผู้อื่นรับแทนได้ ทางผู้เสียหายก็ประสงค์ว่าจะขอไปรับเองทาง ผู้ต้องหา ก็เลยไม่ติดต่อครับสักพัก สักครู่ก็มี สายหนึ่งโทรเข้ามาอ้างกรมบัญชีกลาง นะครับ โทรมาอ้างกรมบัญชีกลางบอกว่า ได้รับเรื่องแล้วเอกสาร ทุกอย่างจะมีการ ทำประกันให้ หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการดำเนินคดี ผู้ต้องหานะครับจนไปจับตัวผู้ต้องหาได้ที่พื้นที่จังหวัดสระแก้วผู้ต้องหาเองก็รับรับสารภาพว่าตัวเองไปใช้นะครับครั้งนี้นะครับอายัดบัญชีได้เสียหายไปหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับเป็นเงินบำนาญของของผู้เสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เราอายัดได้ทันเก้าแสน เก้าหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็นำจับตัวผู้ต้องหาแล้วก็นำมาสู่กระบวนการคืนเงินในวันนี้ครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็จากทั้งสองเคสจะเห็นได้ว่า วิธีการแจ้งความที่หรือเส้นเงินได้เร็วที่สุดก็คือการแจ้ง สี่สี่หนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องถือว่าเป็นประโยชน์ในส่วนของผู้เสียหายนะครับในส่วนของกรณีที่มีสุจริตชนเนี่ย ถูกหลอกให้ตกเป็นบัญชีม้าโดยไม่รู้ตัวเนี่ยในส่วนนี้นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางศูนย์ เอ โอ ซี ทางธนาคารแห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมีการเรียกประชุมตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่เกิดกระแสข่าวในเรื่องนี้และมีการปรับปรุงนะครับแนวทางการทำงานมีการยกระดับการรับเรื่องร้องเรียนนะโดยเฉพาะท่านผบตรเนี่ยได้ให้ ตำรวจทุกสถานีตำรวจทุกคนนะครับถ้ามีพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงให้บัญชีตัวเองกลายเป็นบัญชีม้าโดยไม่รู้ตัวเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาแจ้งเหตุกับตำรวจทุกสถานีตำรวจโดยมีการจัดระบบในการประสานงานกันนะครับระหว่างตำรวจสถานีตำรวจ ตำรวจไซเบอร์ที่ดูแลระบบ ที พี โอ และส่งต่อข้อมูลไปยัง เอ โอ ซี และธนาคารอย่างรวดเร็วนะครับผ่านระบบ ดิจิทัลนะครับที่จัดวางไว้ ซึ่งในปัจจุบันนะครับได้มีพี่น้องประชาชนเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ที่ท่านผบ.สั่งให้ดำเนินการเรื่องนี้เรารวบรวมข้อมูลว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาแจ้งประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ราย ใน หนึ่งพันสี่ร้อย รายเนี่ยเราพบว่าเป็นบัญชีที่เกี่ยวข้องกับ การหลอกลวงแน่ๆเลยเนี่ย สี่ร้อย รายนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราส่งต่อข้อมูลทั้งหมดไปให้ ศูนย์ เอ โอ ซี เพื่อส่งต่อให้ทางธนาคารเพื่อทำการปลดระงับบัญชี เพื่อธนาคารตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวข้องก็ปลดระงับบัญชีนะครับ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าทางตำรวจเรา ไม่ได้นิ่งนอนใจ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้นิ่งนอนใจ พยายามจะ balance ทั้งสองเรื่อง ทั้งเรื่อง คืนเงินให้ผู้เสียหายระงับยับยั้งไม่ให้กลุ่มอาชญากรเนี่ยนะครับหลอกลวงผู้เสียหายแล้วเอาเงินออกนอกระบบนอกประเทศเราไปนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องปกป้องสุจริตชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อ ของกระบวนการฟอกเงินของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกท่านมาเป็นบัญชีม้าโดยไม่รู้ตัว ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับ แล้วก็ต้องดูแลทั้งสองกลุ่มอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการการคืนเงินเชิญท่านผู้กำกับเลยนะฮะ
ค่ะลำดับต่อไปก็จะเป็นการคืนเงินให้กับผู้เสียหายทั้งสองรายนะคะ รายแรกค่ะจะเป็นการคืนเงินผู้เสียหายรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะ จำนวนเงินทั้งสิ้น เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ รวมทั้งสองท่านนะคะเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบบาทค่ะ
เอามามาเร็วแล้วก็ได้ครับมาเลย
ซึ่งปฏิบัติการ Money Cashback นะคะ ทำมาอย่างต่อเนื่องค่ะจนถึงครั้งนี้นะคะ รวมเป็นเงินกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วค่ะ ที่สามารถคืนกับผู้เสียหายได้นะคะ
ครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรสอบถามไหมครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่า โครงการ Money Cashback เนี่ย ท่านผบตรนะครับ ได้สั่งการในที่ประชุมบริหารครั้งที่ผ่านมานะครับ ว่าให้ทุกหน่วยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยดำเนินการตามแนวทางนี้นะครับ และท่านทัชชัยนะครับได้ยกระดับนะครับดำเนินการแล้วเนี่ยวงเงินที่เราคืนถ้ารวมทุกหน่วยนะครับ และรวมทั้งที่เราอายัดได้ในศูนย์ ไอ เอ ซี เนี่ยนะครับที่คืนได้ก่อนคืนให้กับผู้เสียหายเนี่ยได้เงินคืนไปอย่างวันนี้เนี่ยตอนนี้ร่วมผมว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านแล้วนะครับ นี่ไม่รวมที่ระงับไว้และรอไล่คืนนะครับเนี่ยทางน้องๆทุกคนเนี่ยตอนนี้ ทำงานกันไม่ได้พักได้ผ่อนนะฮะมี เขาเรียกการบ้านนะครับ ผมนะฮะท่านเจรชัดชัยเนี่ยแจกการบ้านให้ทุกวันนะครับ เอาไปทำนะครับ ยังมีเงินที่อยู่ในวงที่จะไล่คืนอีกร่วมร้อยล้านบาทนะครับ ก็เป็นประสิทธิภาพของการระงับธุรกรรมตามโครงการ War Room ไอ เอ ซี Money Cashback นะครับ ร่วมกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สมาคมธนาคารธนาคารแห่งประเทศไทย กลต โทรศัพท์มือถือและผู้เกี่ยวข้องนะครับ กระทรวงดี อี ศูนย์ เอ โอ ซี นะครับ ครับ ขอบคุณครับ มีอะไรสอบถามไหมครับ น้องจะพูดอะไรประชาสัมพันธ์สักหน่อยนะฮะเตือนเตือนภัยหน่อย เตือนภัยหน่อยฮะเชิญครับ นิดนึงนิดนึงเตือนภัยว่าเราเนี่ยคนร้ายใช้วิธีอย่างเงี้ยน้องเนี่ยเพจ Facebook ที่หลอกน้องชื่อเพจอะไร
อ่าเพจที่ถูกหลอกเป็น Animal
อ่า
Friend ค่ะคือเป็นแบบ
ซึ่งผมสามารถบอกน้องได้เลยว่าเพจนี้เป็นเพจเฟกทั้งเพจนะเฟกทั้งเพจนะคือต้องมีเหยื่อถูกหลอกในเพจนี้อีกจำนวนมากแต่เพจนี้เราทำการปิดกั้นไม่รู้มันเปิดใหม่ยังนะครับฝากดูด้วยเรื่องการปิดกั้นนะครับ
ค่ะก็อ่าถ้าอยากจะแบบเตือนก็คือเพจที่เด้งขึ้นมาค่ะก็คืออยากอ่าที่โดนก็คือเป็นลิงก์ให้กดก็คืออยากจะเตือนว่าอาจจะถ้าเราไม่ได้รู้จักหรือว่าไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยก็ไม่ให้ไม่ให้กดลิงก์เข้าไปนะคะใช่เพราะว่าลิงก์ที่ที่โดนอ่าที่ที่ได้กดเข้าไปก็คือนำมาซึ่งความเสียหายในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็แจ้งย้ำเตือนนะครับ ขอบคุณทางน้องด้วยนะครับ อันนี้ท่านพูดจากประสบการณ์จริงเลย ยืนยันนะครับว่ากดลิงก์นะครับที่เด้งขึ้นมาผ่าน Messenger ผ่านแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ห้ามกดเด็ดขาดนะครับ ครับเชิญเลยฮะประชาสัมพันธ์นิดหน่อยครับ
สวัสดีครับอ่าของผมก็ขอเดี๋ยวขออนุญาตพูดแทนคุณพ่อนิดนึงพอดีแกอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
ก็ก่อนก่อนอื่นก็คือขอขอบคุณอ่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านทัชชัยแล้วก็ท่านไตรรงค์ผิวผ่านครับรวมถึงท่านผู้กำกับวิศรุตนะสพสด้วยครับเพราะถ้าไม่ได้พวกท่านก็ประชาชนไม่มีทางจะได้เงินคืนนี่ซึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นว่าอ่าโครงการหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยยังสำคัญอยู่เพราะว่าถ้าไม่มีหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยไม่มีทางเลยครับที่ผู้เสียหายจะได้เงินคืนหรือว่าอายัดแบบรวดเร็วเพราะเมื่อก่อนมันต้องข้ามวันกว่าจะได้เงินคืนถูกไหมครับ
ใช่ ครับ
ของพ่อก็เป็นเคสข้าราชการบำนาญนะครับก็ฝากเตือนข้าราชการบำนาญนะครับอย่าหลงเชื่อที่อ้างว่าโทรมาจากกรมบัญชีกลางโทรมาจากหน่วยงานนั้นโน่นนี่นั่นเยอะไปหมด
ครับ
จริงๆแล้วไม่มีหน่วยงานไหนโทรมาทั้งนั้น
ไม่มี
<laughs> ครับก็ฝากเตือนภัยครับว่าอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับไม่งั้นจะตกเป็นเหยื่อแล้วก็ฝากถึงแก๊งพวก call center ครับ <laughs> เบาๆลงหน่อยครับช่วงนี้ <laughs> เพราะว่า เดือดร้อนครับเดือดร้อนจริงๆครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับ
อ่าท่านครับพอดีอันนี้ขออนุญาตถามย้อนกลับไปพอดีช่วงนี้มันเกิดเหตุการณ์เรื่องของประเด็นอายัดบัญชีใหม่
ครับ
มันมีนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับเหมือนเขาโพสต์ระบายความรู้สึกประมาณว่าการที่ให้พนักงานสอบสวนแต่ละท้องที่เนี่ยเป็นผู้รับเรื่องการอายัดบัญชีแบบสอบปากคำผู้ที่ถูกอายัดบัญชีก่อนที่จะส่งเรื่องให้ทางธนาคารและ เอ โอ ซี เนี่ยไปดำเนินการปลดการเพิกถอนเนี่ยเขามองว่าเหมือนเป็นการผลักภาระให้กับทางตำรวจท้องที่มากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าลำพังตำรวจท้องที่เองก็มีเรื่องสำนวนคดีเรื่องคดีท้องถิ่นอะไรเงี้ยที่เยอะอยู่แล้วเลยแล้วมองว่าแบบทำไมไซเบอร์เอยหรือ เอ โอ ซี เอยอะไรเงี้ยไม่รับผิดชอบด้วยตนเองเงี้ยครับอันนี้อยากจะให้ครับ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าคือ ที่น้องถามมาเนี่ยเอางี้แล้วกันพี่พี่พูดในในภาพรวมและการปฏิบัติการตามกฎหมายนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องปัญหาของ งานภาระงานของน้องๆพนักงานสอบสวนโดยเฉพาะในสถานีตำรวจ ภูธรและนครบาลนะครับท่านผบตรนะครับท่านพลเอกธัชชัยเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้เรียกทางตำรวจไซเบอร์ไปคุยว่าเราลองดูดิว่าเราจะปรับวิธีอย่างไร ที่จะสามารถลดภาระพี่น้องตำรวจในการทำสำนวนคดีอาชญากรรมออนไลน์ ตอนนี้มี การพัฒนามาถึงระยะ ที่จะส่งผลให้เห็นในเร็วๆนี้แล้วก็คือการทำสำนวนในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับขณะนี้ทาง ระบบไทย Police ออนไลน์ได้มีการดำเนินการอยู่ การนำ เอ ไอ มาช่วยในการบันทึกเสียงและก็สอบปากคำแล้วก็แปลงออกเป็นสำนวนนะครับก็อยู่ระหว่างการทดลองดำเนินการอยู่คิดว่าในเรื่องนี้จะช่วยส่งผลได้ แต่ส่วนเรื่องการอายัดบัญชีว่าทำไม บางเคสจะต้องไปให้พนักงานสอบสวนท้องที่ทำการสอบปากคำต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคดีอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยเส้นทางของการดำเนินคดีหรือการสอบสวนเนี่ยมันจะเริ่มจาก เหยื่อพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อนะครับที่ น้องนะได้เอ่ยเมื่อสักครู่ว่าต้องโทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หลังจากที่ผู้เสียหายโทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ทำไมถึงมีความสำคัญต้องโทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งทันทีที่ท่านโทรไปนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยเรามีการออนไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงกับทุกแบงก์ โทรไปปุ๊บเขาซักถามเบื้องต้นพบว่ามีการถูกหลอกลวงจริงเขาจะส่งสายท่านต่อไปที่แบงก์ ที่เป็นธนาคารของท่านเองธนาคารต้นทางในการโอนเงินธนาคารต้นทางจะซักถามแล้วดูเส้นเงินในระบบเลยพบว่ามีการโอนเงินไปจริงจากบัญชีท่านจริงนะครับเขาจะทำการ ระงับธุรกรรมชั่วคราว แล้วออกเลขท่านหนึ่งเลขเรียกว่า Bank ไอ ดี Bank ไอ ดี เนี้ยจะส่งผลสามวัน ในการระงับเส้นเงิน แล้วให้ผู้เสียหายไปแจ้งความแต่สามวันเนี่ยผู้เสียหายบางท่าน ไม่มีมันมีธุระหรือไม่มีเวลาหรือบางทียังไม่ทันได้ไปพบพนักงานสอบสวนภายในสามวันนะครับ อาจจะหลุดได้ ในสามวันนี้ ทางเจ้าที่ เอ โอ ซี หนึ่งสี่หนึ่ง จะถามท่านว่าท่านประสงค์ไปแจ้งความที่ไหน ที่ท่านสะดวกซึ่งตรงนี้ต้องเรียนพี่น้องตำรวจในส่วนนครบาลและภูมิภาคว่ามันแน่นอนที่สุดครับผู้เสียหายเนี่ย ก็ต้องเลือกสถานีตำรวจใกล้บ้าน ตำรวจไซเบอร์เนี่ยมีที่ทำการอยู่ หนึ่งที่เมืองทอง สองที่ศูนย์ราชการ สามที่เชียงใหม่ สี่ที่ขอนแก่นมันมีแค่นี้ พี่น้องประชาชนเนี่ยสะดวกโรงพักใกล้บ้าน ก็จะเลือกไปร้องทุกข์ดำเนินคดีกับโรงพักใกล้บ้าน อ่าเมื่อสักครู่ผมพูดค้างไว้ว่าแบงค์ระงับสามวันสามวันเนี่ยจะต้องให้พนักงานสอบสวนซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนี่ย อายัดต่อ ถ้าไม่อายัดจะหลุดทันทีนะครับ แต่ ในครั้งต้นเนี่ยเราพยายามจะให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบหรือที่พี่น้องประชาชนเลือกว่าจะไปแจ้งความ เช่นพี่น้องประชาชนอยู่เชียงรายบอกเดี๋ยวจะไปแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงราย พอเลือกแล้วเนี่ยปรากฏว่าอาจจะเดินทางไปไม่ทันสามวัน หรือไปถึงแล้วสอบปากคำแล้วพนักงานสอบสวนอาจจะยังใช้กระบวนการอายัดเนี่ยไม่ทันภายในสามวัน เส้นเงินมันจะหลุด ก็เลยมีการปรับระบบว่า ให้พนักงานสอบสวน ของสอทเนี่ยหรือของตำรวจไซเบอร์เนี่ยที่ประจำอยู่ที่ศูนย์ เอ แอล ซี เนี่ยทำการระงับไว้ก่อนไปอีกเจ็ดวันนะครับระงับเส้นเงินแต่พอทำการระงับเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยกระบวนการของแบงก์เขาใช้อำนาจตามพรกในการระงับเส้นเงินตาม ซี เอฟ อาร์ นะครับก็จะระงับไปก่อนแต่การจะปลดล็อกได้หรือการสอบปากคำผู้เสียหายเนี่ยมันต้องไปที่พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีพอพอนึกออกไหมครับ มันก็เลยเป็นความจำเป็นแต่ในส่วนนี้นะครับอย่างที่เรียนว่าเมื่อท่านผบตรเห็นนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเอาพูดถึงในส่วนนี้ว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยที่มีผู้ร้องเรียนว่าเอ้บัญชีผมไม่เกี่ยวข้องเลยถูกระงับเป็นบัญชีม้า มีมาร้องเรียนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คนตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะจนถึงปัจจุบัน หนึ่งพันสองร้อย คน หนึ่งพันสองร้อย คนเราตรวจสอบพบว่าเกี่ยวข้องกับคดี สี่ร้อย รายอย่างนี้ท่านต้องกลับไปพบพนักงานสอบสวน ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีอันนี้เป็นไปตามกฎหมายนะครับเพื่อให้การเนื่องจากว่าเส้นเงินที่เงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดมันพาดผ่านไปเนี่ยท่านจะต้องมาให้การเป็นพยานนะครับเนื่องจากบัญชีท่านเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอาญาแล้วอันนี้ก็ต้องขอเรียนให้พี่น้องประชาชนและพนักงานสอบสวนน้องพนักงานสอบสวนต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าก็จำเป็นที่จะต้องเชิญมาสอบปากคำถ้าไม่เกี่ยวก็ส่งข้อมูลมาเพราะเนื่องจากน้องเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบของคดีแล้ว แต่ในส่วนอีก แปดร้อยกว่าบัญชีที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่า หนึ่งพันสองร้อย เกี่ยวข้องไป สี่ร้อย ไม่เกี่ยวข้องอันนี้อาจจะอยู่ในเส้น ซี เอฟ อาร์ หรือเส้นเงิน ทางพนักงานสอบสวนของไซเบอร์นะครับเรารวบรวมข้อมูลนะครับส่งต่อไปให้ ศูนย์ แอล ซี ศูนย์ แอล ซี ส่งต่อคำว่าส่งต่อเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นเวลาเป็นวันนะครับส่งต่อในท่อทางระบบดิจิทัลนะฮะส่งกันกดปื้ดไปเลยกดปื้ดไปเลยวันหนึ่งส่ง สามสี่ รอบนะครับส่งไปเขาจะส่งให้ธนาคาร ธนาคารจะทำการตรวจสอบแปดร้อยบัญชีนี้ ถ้าธนาคารปรับระบบใหม่แล้วแต่ผมขออนุญาตไม่บอกรายละเอียดเดี๋ยวคนร้ายรู้นะครับไปปรับวิธีการเพื่อให้หลุดรอดนะครับ ก็จะทำการปลดอายัดหรือเราเรียกว่าปลดระงับแล้วกันนะฮะปลดระงับธุรกรรมปลดระงับเส้นเงินนี้ทันทีให้เลยนะครับแต่ถ้าธนาคารเห็นว่าเอ๊ะยังมีความสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมจะส่งกลับมาให้ ระบบ ที พี โอ ตรงเนี้ย ท่านผบ.บอกว่าเอาละเพื่อลดภาระจะไม่ส่งกลับไปโรงพักแล้ว จะให้พนักงานสอบสวนของสอทตั้งคณะทำงานแต่ละบกสทขึ้นมารับตรงนี้นะครับถ้า เป็นบัญชีที่ผู้เสียหายเนี่ยเคยไป ให้ปากคำผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับเคส ไอ ดี เนี่ยมันยังไม่ไม่ได้ตัดเป็นเลขคดี อาจจะไปให้ปากคำกับโรงพักพื้นที่ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดเป็นเลขคดี ท่านผบ.บอกไม่ต้องส่งกลับไปแล้วนะ ไซเบอร์ทำไปเลย ซึ่งตรงนี้ ผมก็ได้ เรียนท่านรับท่านผบ.มาแล้วนะครับรับคำสั่งรับนโยบายท่านผบ.มาแล้วตอนนี้มันจะเป็นหลุมนี้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่น้องพนักงานสอบสวนสอบถามที่น้องถามมาก็ต้องดูว่าอยู่ในกรณีไหน ถ้าอยู่ในกรณีที่เป็นสี่ร้อยบัญชีที่เป็นคดีอาญาที่น้องสอบสวนอยู่แล้วอันนี้มีความจำเป็นครับที่น้องจะต้องสอบปากคำ ผู้เกี่ยวข้อง นะครับเส้นเงินเนี่ยที่มาจาก ผู้เสียหายในคดีอาญาบัญชีที่เกี่ยวข้องเป็นพยานในคดีอาญาจำเป็นต้องให้น้องสอบและส่งข้อมูลมา แต่เราให้ส่งทางระบบนะครับให้ส่งทางระบบ ที พี โอ นะเพื่อง่ายนะแต่แล้วก็รวดเร็วในการที่จะไปปลดให้กับผู้เสียหาย ต้องเรียนนะฮะพี่น้องประชาชนนะครับผ่านพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคนร้ายเนี่ยได้ปรับแผนพฤติกรรมในการฟอกเงิน หรือการนำเงินออกนอกระบบ เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับของธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารและตำรวจ คือนอกจากจะไปหลอกคนร้ายให้เป็นเหยื่อโอนเงินไปแล้ว ยังไปหลอก คนที่คนร้ายไปหลอกผู้บริสุทธิ์ให้ตกเป็นเหยื่อโอนเงินไปแล้วยังไปหลอกผู้บริสุทธิ์อีกกลุ่มหนึ่งให้ตกเป็นเหยื่อบัญชีม้า ผมยกตัวอย่างตำรวจเราจะเรียกว่ากลุ่มแรกคดี เอ บี ซี คือ A นะครับก็เป็นผู้เสียหายผมก็หลอก A ว่า เดี๋ยวส่งมาขายรูปภาพสัตว์เลี้ยงสิแต่ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับแล้วผมก็ไปหลอก B คนต่อไปแบบเดียวกันแต่ผมบอก A เนี่ยให้โอนเงินไปบัญชี B แล้วบอก B ให้โอนเงินมาบัญชี C บัญชี C เนี่ยสมมุติว่าเป็นบัญชีม้าแล้วนะครับคือผมถือเองผมผมคือแก๊ง call center เวลา A รู้ตัวว่าตกเป็นเหยื่อนะครับเหมือนน้องผู้เสียหายรายอันเนี้ยนะครับเรื่องขายภาพสัตว์เลี้ยงเนี่ย เวลาแจ้งความต้องแจ้งดำเนินคดีกับใครนะบัญชี B แต่ถาม B จริงๆเป็นเหยื่อนะ นะครับ อย่างเงี้ยนี่เขาเรียกหลอกผู้บริสุทธิ์เป็นเหยื่อหรืออีกแบบหนึ่งทำไมร้านค้าโดนกันเยอะ ผมก็ไปเปิดรหัส กับผู้กำกับเก๋ผู้กำกับเก๋เป็นร้านขายทุเรียนออนไลน์ผมไปเปิดรหัสเป็น ผู้ซื้อสินค้าเสร็จแล้วผมก็ไปหลอกเหยื่อหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบบนโต๊ะนี้สิบรายเนี่ย แล้วบอกว่าเดี๋ยวลงทุนค้าขายทุเรียนกันหลอกไปแล้วแต่จะหลอกนะครับคนนี้อาจจะหลอกลงทุนซื้อขายทุเรียนคนนี้อาจจะหลอกเรื่องซื้อขายอะไรก็ได้หรือคนนี้หลอกลงทุนอะไรก็ได้แล้วบอกว่าเดี๋ยวโอนเข้ามาบัญชีเนี้ย โดยบอกรหัสผู้ซื้อ บัญชีนี้คือบัญชี ซื้อทุเรียน โอนเงินเข้ามาบัญชีซื้อทุเรียนแล้วผมก็มาหลอกเก๋ว่าเอ้ยร้านขายทุเรียนคุณเก๋เดี๋ยวคุณเก๋เตรียมทุเรียนมาให้ผมนะเนี่ยสิบรายตามออเดอร์สิบรายเนี่ยคุณเก๋ก็เห็นว่าเงินเนี่ยโอนมาจากสิบบัญชีแตกต่างกันแต่รหัสผู้ซื้อคือรหัสผมคนเดียว พอโอนเงินมาครบถึงวันจะส่งของผมโทรหาพี่เก๋บอกว่า cancel ขอ refund เงินคืนแต่ refund เงินคืนไปบัญชี C คือบัญชีม้าของผมเหมือนเดิม สิบคนนี้พอรู้ตัวตกเป็นเหยื่อ ไม่ได้เงินปุ๊บฟ้องใครฮะ นี่ฮะ ก็เรียนขอความเห็นใจ ไม่ใช่ว่าเราจะอามั่วนะครับมั่วแต่ยอมรับว่าการล่าช้าการโดนกันไปกันมาอย่างที่ท่านร้องเรียนมา ท่านผบบอกต้องไม่มีต้องไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เรารับจะดำเนินการให้รวดเร็วส่วนการปรับระบบในการปลดระงับในส่วนที่ตกเป็นเหยื่อนี้ต้องไวขึ้นนะครับอันนี้เราคุยกันอยู่นะครับในระบบหลังบ้านมีการทำแล้ว ซึ่งปัจจุบันจะเห็นว่าเริ่มลดน้อยลงนะครับ ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับไม่มีก็ขอบคุณทางผู้เสียหายด้วยนะครับที่กรุณาช่วยประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนภัยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับขอบคุณพี่น้อง ตำรวจไซเบอร์ทุกท่าน ที่ตรากตรำทุ่มเททำงานตลอดมาและจะทำต่อเนื่องตลอดไปขอบคุณครับ
ก็ตามกระบวนการเลยครับ ทีนี้ เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้
นะครับอันนี้ก็เป็นการ มอบเงินคืนผู้เสียหายนะครับ จากการอายัดบัญชีนะครับของ มิจฉาชีพนะครับ คืนให้กับผู้เสียหายโดย รายที่เป็นข้าราชการนะครับ โดนหลอกไปประมาณหนึ่งล้านต้นๆนะครับ สามารถยึดคืนมาได้อายัดคืนได้ประมาณ เก้าแสนเศษ ซึ่งถือว่าเป็นเคสที่สามารถติดตามได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์นะครับว่าหาก รู้สึกว่าตนเองถูกเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อนะครับ ก็ให้รีบโทรที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ หรือ ศูนย์ เอ โอ ซี นะครับของ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ เพื่อจะได้ดำเนินการนะครับ อายัดเงินคืน
แต่ม้า
ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
ตอนแรกเขาจะดูว่าเออต้องทำว่า คุณผู้ทำงาน อะไรต่างๆ